พามาเบิ่งกะหล่ำปีพี่น้อง กะหล่ำปีปลูกเองค่ะ อันนี้ปลูกได้ 2 เดือนแล้วพี่น้อง กะหล่ำปีอายุ 2 เดือน ก็สิห่อประมาณนี้ ปลูกเป็นปีแรกพี่น้อง เป็นพืชผักสวนครัวเนาะ ปลูกใส่กระถาง กะหล่ำปีปลูกใส่กระถาง ข้างๆ กันนี่ก็สิมีต้นหอมพี่น้อง อันนี้เป็นหอมแขก ปลูกใส่กระถางคือกัน ยางล้อรถพี่น้อง มาตัด นี่ค่ะ เอามาตัดแล้วก็มาปลูก เป็นพืชผักสวนครัว ปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่ เป็นพืชผักสวนครัว นอกจากกะหล่ำปีแล้วก็ยังมีนี่พี่น้อง ผักกะแยง ผักกะแยงมันมักขึ้นนำน้ำ ก็ใส่กระถางที่มันขังน้ำ ใส่โอ่ง พี่น้อง ผักกะแยง ใส่แกงหน่อไม้ ใส่อ่อม อันนี้เป็นพืชผักสวนครัว พามาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าที่น่าสนใจนี่ก็คืออันนี้แหละพี่น้อง กะหล่ำปี กะหล่ำปีนี่ปลูกเป็นปีแรก ปลูกหลายต้นอยู่พี่น้อง ปลูกใส่กระถาง เอาลงดินไว้ต้นหนึ่งลองเบิ่ง เอาลงใส่ดิน บ่ได้ใส่กระถางไว้ต้นหนึ่ง ไปสิพาไปเบิ่งพี่น้อง อยู่ข้างๆ กันนี่แหละ นี่ค่ะ สวนเดียวกันนี่แหละ อยู่คนละฟากฝั่ง อันนี้เอาลงดินพี่น้องนี่ ต้นนี่ 2 เดือนนี้กันปลูกพร้อมกัน เอาลงดินก็ห่อคือกันเด้ อายุเท่ากัน อันนี้เอาลงใส่ดินเลย ฝังในดินเลย ข้างๆ นี่ก็สิมีต้นบักพริกพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่สารพิษพี่น้อง บักพริกมันก็เลยเป็นซี้ละ ใบกูดๆ แต่ว่าก็เป็นหน่วยอยู่ พริกบ้านเฮา ส่วนต้นนี่อายุเท่ากันเด้พี่น้องนี่ปลูกพร้อมกัน มันคือบ่ห่อบ่นี่ ปลูกใส่กระถางอันนี้พี่น้องนี่ กระถางพลาสติก กระถางดำ กระถางมันน้อยบ่หรือจั่งใด บักพริกก็ใส่กระถางคือกัน มีต้นนี่แหละพี่น้องบ่ห่อนำหมู่ สองต้นนั้นห่ออยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักอีตู่ก็บ่งามเนาะ บ่งามปานใด อันนี้โหระพา โหระพา แล้วก็ปลูกดอกดาวเรืองแซมไว้พร้อมพี่น้อง เขาเจ้าว่าแมลงมันจั่งบ่ลงว่าซั่น ปลูกผสมผสานกันไป ผักมันบ่งามเพราะหยัง เพราะว่าบ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยาเด้พี่น้อง ปล่อยตาม มีแต่หดอย่างเดียว ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็หด อันนี้ก็เป็นไม้มงคล ไม้มงคลก็ปลูกคือกันพี่น้อง ปลูกผสมกันไประหว่างผัก แล้วก็ไม้ประดับ ผสมผสานกันไป อันนี้ว่านหางจระเข้พี่น้อง ปลูกได้ประมาณบ่ทันถึงปีดอก ปลูกบางช่วงหน้าฝน นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถางคือกัน ส่วนอันนี้เอาเม็ดมันมาเพาะเลย หว่านลงไปเลย เอิ้นนั่นคะน้าฮ่องกงว่าซั่นพี่น้อง คะน้าฮ่องกงบ่งามดอก บ่ได้ขยาย ปลูกไว้ก็แล้วไปเลย อันนี้ก็บอนสี บอนสีก็งามอยู่เด้พี่น้อง บางช่วง ช่วงหน้าแล้งนั่นตายว่าแม่นสิบ่เกิดอีก เอาถิ่มไว้นี่แหละพี่น้อง มันก็เกิดขึ้นมาเอง บอนสีเนาะ บ่ได้ปลูกใหม่ เกิดขึ้นมาเอง บอนสีก็มีประมาณนี้แหละ ต้นงามอยู่พี่น้อง แล้วก็มีกะเพรา กะเพราบ่ทันเอาออกจาก บ่ทันได้ปลูกอยู่ บ่ทันเอาลงดินอยู่พี่น้อง กะเพราสีม่วง บ่ทันเอาลงดินอยู่ อันนี้เป็นอินทผลัม อินทผลัมเพาะเมล็ด ปลูกถิ่มๆไว้ซื่อๆเด้พี่น้อง อันนี้เป็นดาวเรืองเขาเจ้าว่าปลูก เพื่อที่สิให้มันไล่แมลงจากสวนครัวเฮานี่แหละพี่น้อง แมลงมากิน พวกเพลี้ยพวกหยังจั่งซี้มันไล่ว่าซั่น ตามธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งพี่น้องตัดแล้ว ตัดแล้วกำลังปลงใหม่ แล้วก็มีปูเล่ ปูเล่ก็บ่ได้เอาลงอยู่ ปูเล่สีม่วงพี่น้อง สีม่วง อันนี้ซื้อมาสามต้น 100 สามต้น 100 บาท บ่ทันได้ปลูกอยู่พี่น้อง คนละพันสามต้น ปูเล่ ส่วนอันนี้เป็นผักพื้นบ้านเฮา ผักพื้นบ้านเฮาที่มันเกิดนำท่งไฮ่ท่งนาแหมพี่น้อง กินได้ อยู่ทางบ้านนี่เอิ้นว่าผักลิ้นปี่ ผักลิ้นปี่ พี่น้อง มันเกิดนำท่งนา มันเป็นยอด เฮาก็เอายอดมันนี่ ยอดมันไปลวก จิ้มน้ำพริกแซ่บหอม อันนี้ก็เกิดเอง อันนี้เป็นเบี้ยของบานชื่น บานชื่น อันนี้ต้นมะเขือ มาฟังทางนี้บัดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเยอบีรา เยอบีรา ยามมื้อเช้ามันบ่ทันบานพี่น้อง ยามกลางเว็นนี่ โอ้ย บานงามคัก สีงามงาม อันนี้สีเหลือง สีส้ม มีอยู่สองต้น อันนี้สีขาว ยามมื้อเช้ามันบ่บานพี่น้อง มันสิบานกลางเว็นแดดๆ นี่ พาชมสวนยามมื้อเช้าพี่น้อง เช้าเช้า แล้วก็ อันนี้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบใกล้วันวาเลนไทน์ออกดอกพอดีพี่น้อง กุหลาบสีแดง กุหลาบ อันนี้กำลังตูมสีแดงคือกัน พอได้เบิ่งพี่น้องยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาก็มาชมสวน อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนพี่น้อง ต้นทุเรียนปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่ปลูกไว้ หกเจ็ดต้น มีต้นนี่แหละเป็นตลอดกว่าหมู่ นอกนั้นก็เป็นโฮบสิบ่รอดดอกพี่น้อง อันนี้สิคืออยู่ รดน้ำทุกมื้อ ทางฝั่งนี้ก็สิปลูกไม้ยืนต้นข้างๆ รั้วบ้าน ปลูกใส่ท่อปูน อันนี้ต้นโมง ไว้ได้ใส่ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ต้มปลาก็ได้ อันนี้ผักขาชะอม แต่ว่าก็บ่งาม บ่งาม จักเป็นจั่งใด อันนี้ผักติ้ว ปลูกโดนแล้วเด้พี่น้อง เป็นปีแล้วก็บ่งาม นี่ต้นทุเรียนต้นหนึ่งพี่น้อง ก็สิบ่รอดดอกคือว่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นมะนาว มะนาวแป้นพิจิตรว่าซั่น อันนี้ก็ได้ปีกว่าๆ นี่แหละพี่น้อง ปลูกได้ปีกว่าๆ แล้วก็มะม่วง ว่านี่หดอยู่มื้อนี้ ว่านี่หดอยู่พี่น้อง เป็นดอก ต้นน้อยๆ อยู่คือเป็นดอก มันสิจับให้บ่พี่น้อง อันนี้ก็ลองเอาน้ำหดเบิ่งช่อเดียวนี่แหละ เป็นอยู่ประมาณ มันต้นน้อยๆ เป็นออกดอกอยู่ประมาณหกเจ็ดช่อพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นต้นขี้เหล็ก เฮาต้องปลูกไว้เดือนนี่แหละ อันนี้เป็นขางเนาะ อันนี้หม่อนมันเบอร์รี่ มันเบอร์รี่พี่น้อง คันเฮาตัดจั่งซี้มันก็เป็นหน่วยเด้พี่น้อง อันนี้ตัดต้นใหญ่มันออก มันป่งขึ้นมาใหม่ มันเลยเป็นหน่วย ประมาณนี้แหละพี่น้อง สวนครัวน้อยๆหน้าบ้าน อันนี้บักแข้งขมเกิดเองพี่น้อง มันเกิดอยู่นี่ก็เลยบ่ตัดถิ่มเลยนะ กำลังเป็นดอก แข้งขม ทางบ้านเอิ้นบักแข้งขมพี่น้อง กินกับป่นกับลาบ ขมดีเป็นตาหน่าย เป็นหน่วยน้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง ก็มีต้นหนึ่ง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ข้างๆกันนี่ก็สิเป็นผักชีล้อม ผักชีล้อม บ่งามพี่น้อง แล้วก็นั่นก็สิเป็นพริกไทย พริกไทย แล้วก็อันนี้เป็นใบเตยพี่น้อง ต้นเตย เตยหอม ปลูกอย่างละบ่หลาย เวลาเฮาสิใช้พี่น้อง ไปใส่ของหวาน ใส่นั่นใส่นี่ไป ต้มใส่น้ำให้มันหอมๆ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้ก็บ่งามดอก บ่หลาย ปลูกไว้ยามใดเฮาบ่ได้ไปตลาด เฮาลืมซื้อจั่งซี้ เฮาก็ใช้ ใช้แต่ยามจำเป็นพี่น้อง ปกติเฮาก็ซื้อเอา ซื้อนำตลาด คันอยู่ตลาดบ่มี หรือตลาดบ่เปิด หรือมันอยู่ในช่วงกลางค่ำกลางคืนซี้ เฮาก็เก็บของเฮาได้ อันนี้ก็เป็นข่าพี่น้อง บ่งาม บ่มีแนวงามดอก เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมี อันนี้เป็น ทางบ้านนี่เอิ้นสะเดาซาอุพี่น้อง ต้นใหญ่ อันนี้ปลูกง่าย ปลูกง่ายพี่น้อง ประมาณนี้ มื้อนี้เช้านี้พามาชมผักสวนครัวพี่น้อง ผักสวนครัว ยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นแต่เช้าก็พามาเบิ่ง มาหดน้ำ หดบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง ก็เลยพามาเบิ่งซะก่อน อ่ะ สิหดผักต่อก่อนพี่น้อง ไปแล้วค่ะ